ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้ามาสวนทุเรียนก็จะได้มาอัปเดตสวนอีกทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ว่าจะมีการปลูกโชว์ <laughs> ปลูกโชว์อีกครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งครั้งที่โน้นนานมาแล้วก็ปลูกครั้งหนึ่งละ แต่ทีนี้ก็มาปลูก อีกวาระหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นวาระที่ค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ ไม่รู้ถูกต้องยังไงก็พิจารณาดูนะครับก็เอาวิธีของผมนะครับ ไปปรับใช้ กับสภาพพื้นที่ของเพื่อนๆเองนะครับ ที่ต้องการปลูก ทุเรียนนะครับ วันนี้ก็ผมก็ได้มาแสดงวิธีการ ปลูกนะครับ อันนี้คือหลุมที่ผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้คือผมได้ขูด ประมาณ เมตรนะครับ ประมาณเมตรคูณเมตรแล้วก็ลึกเมตรนะครับ แต่ว่าประมาณโดยในประมาณอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ อาจจะประมาณเกือบเกือบเมตรแหละนะ ก็จะเป็น2หลุมเพราะว่าผมปลูกคู่นะครับ ผมปลูกคู่ นะฮะ อันนี้ก็คือ แต่ว่าผมได้เอาแกลบเอาดินลงนะฮะได้ดินลงเนี่ยเอาแกลบผสมดิน1ต่อ1ลงไปประมาณสัก5เดือนแล้วแหละ ไม่เห็นแล้วครับโดนย่อยสลายหมดแล้วนะครับ ก็ ขุดไว้นานเหลือเกินนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่หลายๆอย่างนะครับ ก็คือเราทำเองทุกอย่างนะครับ ก็เลยต้องช้าเนาะ ทั้งงานราชการงาน <laughs> ราชงานหลวงมีเยอะมีเยอะไปหมดนะครับ ก็เลยค่อยๆทำไปนะครับถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับ ก็ ถือว่านี่ เป็นการที่แบบว่าใช้เวลาให้เป็นเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ ก็ได้ ครั้งที่แล้วก็ได้เสนอคลิปไปนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้างตอบคำถามได้นะครับ คอมเมนต์ได้หรืออะไรต่างๆ ที่ให้คำแนะนำหรือไม่ก็ ก็ให้คำแนะนำนะฮะ <laughs> ก็ให้คำแนะนำ ว่าผมควรปรับปรุงยังไงหรืออาจจะถามมาว่า คุณปลูกยังไงอะไรยังไงมีพิเศษอะไรตรงไหนก็ถามมาได้นะครับไอ้ที่เมื่อวานนี้ผมปลูกแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จเนาะเพราะเหลือหญ้าเอาหญ้าคุมนะครับอันนี้เมื่อวานนี้ผมปลูกเสร็จแล้ว นะครับแต่ผมยังไม่ได้ดึงถุงออกเลยนะครับผมยังไม่ได้ดึงถุงออกเลยครับปล่อยให้ยอดเขา แตกก่อนนะครับแตกครั้งแรกปุ๊บเราจะดึงถุงนะครับเราจะดึงถุงออกนะครับ นี้ผมถือว่าผมได้ปลูกยกโคกเลยนะครับคือสูงนะฮะ คือสูงเลยนะครับ คือประมาณว่า1ถุงที่ตั้งเอาไว้นะครับก็คือประมาณสัก สูงจากพื้นดินประมาณสัก30เซนนะครับประมาณนี้นะ ที่ผมแต่ว่าข้างล่างนี่ก็คืออยู่ใต้ของ หลุมที่ขุดเมตรคูณเมตรนะครับ เมตรคูณเมตรนะฮะที่ปลูกไปแล้วก็มีนะเยอะนะ ก็ประมาณ8ต้นต้นเหลือต้นสุดท้ายที่ยังไม่ได้ปลูกแถวนี้เนาะ ก็เพราะว่า วันนี้อากาศโอ้โหค่อนข้างดีเนาะ อากาศค่อนข้างดีฝนตกทั้งวันนะครับแล้วก็มาหยุดช่วงนี้ผมก็เลยเข้ามาในสวนแล้วก็ปลูกให้มันเสร็จซะนะครับเพราะว่าเราจะต้องกางสแลนกางอะไรให้เขาด้วยนะครับกางทำร่มให้เขา ก็เลยถ้าไม่กางก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเนี่ย โดนแดดอาจจะมีอันเป็นไปอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยต้องเข้ามาทำให้มันเสร็จตรงนี้แล้วก็จะติดตั้งระบบน้ำไว้นะครับก็คือนี่ก็คือ สปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์ที่จะต้อง ต่อน้ำเข้ามานะครับให้เขานะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกช่วงนี้ก็ต้องทำเอาไว้นะครับต้องทำเอาไว้ให้มันเรียบร้อยนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็เดี๋ยว มาดูวิธีการ ปลูกทุเรียนนะครับแบบ น่าจะถูกน่าคิดว่าค้นคว้ามาก็น่าจะถูกต้องแล้วนะ <laughs> ที่ปลูกมาก็น่าจะโอเคนะครับน่าจะโอเคอย่างเช่น ทุเรียนเล็กที่ผมปลูกนะฮะ ให้ดูก่อนนะครับทุเรียนเล็กที่ผมปลูกนะฮะ นี่นะครับกำลังจะแตกอันนี้รู้สึกว่า น่าจะมีอะไรเข้ามารบกวนรากของผมนะฮะ ยอดเข้าไปแล้วนะครับ ยอดเข้าไปแล้วนะฮะ นะครับนี่คือทุเรียนถ้ามีอะไรเข้ามาปุ๊บมันจะเซนมากนะครับมันจะเซนมาก ต้องดูเอาไว้นะครับดูไว้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันตายหรือมันอะไรเนี่ยผมก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้ที่ผม ที่ปลูกตั้งไว้แล้วก็ยกคู่ขึ้นมาเสริมนะครับคือทำโคนทุเรียนนะฮะ คือทำโคนนะฮะ ที่ครับอันนี้ก็จะมีปล่องหายใจเขาที่ว่าขุดเม็ดคูณเม็ดนะครับ ผมจะทำปล่องหายใจเขาด้วยเพื่อระบายอากาศข้างในนะครับ โอ้โหวันนี้ยุงเยอะมาก <laughs> อันนี้ก็คือต้นที่เป็นทุเรียนเล็กนะครับ รักษาลำบากครับทุเรียนเล็กต้องปลูกใหญ่ๆอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เมตรคูณเมตร อันนี้คือกำลังจะแตกนะครับ กำลังจะแตกยอด คือแตกแล้วล่ะครับ <laughs> นะฮะอันนี้คือไม่ใช่ทุเรียนที่แบบโดน เป็นโรคนะ ก็คือกำลังแตกยอดนะครับ <laughs> บางท่านยังไม่รู้ว่าเอ้ย ยังคือก็รู้นะครับ ท่านเป็นคนในเมือง <laughs> ก็ไอ้นี่มันแตกยอดนะอะไรเงี้ย <laughs> หรือว่าทุเรียนเป็นอะไรเหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ก็คือทุเรียนกำลังจะแตกยอดนะครับแตกยอด ผมก็ฉีดยากันแมลงเข้าให้เขาแล้วล่ะนะครับกำลังแตกยอดสวยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มีผมก็ปลูกดาวเรืองไว้นะครับกันแมลงนะครับนะฮะ ก็เยอะเยอะพอสมควรนี่ก็คือทุเรียนนะครับที่ ทุเรียนใหญ่ที่เอามาปลูกเสริมนะครับ แล้วก็มีกบชัยนะไอ้กบทองคำนะครับ ที่ผมปลูกไว้แล้วก็ไม่รู้คงไม่เอาแล้วล่ะครับ คงจะอาจจะถอนทิ้งแล้วล่ะไม่ไหวแล้วครับ นะครับ คงไม่โตแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ก็ มาก่อนแรกก็จะมา ปาดนะครับ ปาดก้นถุงก่อนนะครับ ก้นถุงก็คือปาดอย่างนี้นะครับ คือปาดเลยครับโอ้ไม่มีใครถ่าย <laughs> นี่นะครับ ไม่มีเพื่อนมาถ่ายให้นะครับ ถ่ายคนเดียวก็เลยลำบากหน่อยนะครับ ก็คือปาดอย่างนี้เลยนะครับ ปาดอย่างเลยนะครับ ปาดเลยนะครับ ปาดเลยไม่ต้องกลัวนะครับ นะฮะ ปาดได้เลยครับ เอาคัตเตอร์หรืออะไรมีดอะไรก็ได้ครับ นะ อาจจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าไม่มีผู้ช่วยเลยวันนี้ <laughs> ครับไม่มีผู้ช่วยเลย ครับ นะครับ อ่าฮะ โอเคนะครับปาดออกมาแล้วนะครับปาดก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผม เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ารากขดนะครับจะมีรากขดอยู่นะครับ อันนี้รากขดเราต้องตัดทิ้งนะครับ เราต้องตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวผมเอากรรไกรตัดทิ้งได้เลยนะครับนี่นะฮะ อาจจะไม่เห็นนะครับ นะฮะ ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ตัดทิ้งไม่ต้องเอาไว้นะครับตัดทิ้งได้เลยให้เขาลอกใหม่ งอกใหม่นะครับงอกใหม่นะครับตัดเรียบร้อยนะครับ คือดูให้ดีนะครับว่ามีรากทุเรียน รากขดอีกไหมไม่มีก็ปลูกได้เลยนะครับ ก็ปลูกนะครับดูครับจะไม่มีรากขดนะครับคือเราตัดออกแล้วนะฮะ ตัดออกแล้วนะครับโอเคนะครับผมก็ ก็ต่อไปก็จะเตรียมหลุมนิดหน่อยนะครับต่อไปก็จะเป็นการเตรียมหลุมนิดหน่อย ก็เตรียมหลุมก็คือว่าผมจะเอาดินนะครับ ดินดำๆนะฮะ ดินดำๆที่ดินปลูกที่ผมได้ซื้อมาจากตลาดนะครับ ก็ ดินดำเนี่ยนะครับให้ดูนะครับ ดินดำอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอะไรที่แบบนะครับดีมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะผสมถ่านมาให้ ไอ้เจ้าตัวถ่านนี่แหละครับผม ไอ้เจ้าตัวถ่านเนี้ย นะครับ ดินดำๆเนี่ย นะครับ จะมีผงถ่านผสมนะครับมันทำให้เราดีทำให้ดินของเราดีมากก็คือว่าเป็นการล่อล่าทุเรียนเอาไว้นะครับ คือหมายว่าใส่เข้าไปเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เป็นที่อยู่ของแบคทีเรีย แล้วก็ ต้นทุเรียนไม่ขาดน้ำนะครับสองประเด็นใหญ่ๆเลยตรงนี้นะครับ คือเป็นที่อยู่ของไตรโคเดอร์มาหรืออะไรที่เราใส่เข้าไปที่จะรักษารากทุเรียนเอาไว้นะครับ ที่ผมเคยได้คุยไว้แต่คลิปก่อนนะครับ ว่าไตรโคเดอร์มาต้องมีไว้นะแต่ว่าเรา เอาตรงนี้นะมาเป็นที่อยู่ของไตรโคเดอร์มานะครับ ก็คือผมก็จะใส่ลงไปในหลุมเล็กๆนะครับ ที่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ คือว่าเราพรวนดินขึ้นมาจากหลุมเก่านะฮะ จากหลุมเก่าแล้วเนี่ยนะครับ พรวนขึ้นมาก่อนแล้วนะครับ ก็จะใส่ นะครับ ดินดำๆนะฮะดินดำดินปลูกที่เขาขายในท้องตลาดนะครับ ที่ มีถ่านผสมนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ เอา มาทำลักษณะอย่างนี้เป็นเล็กๆผสมนะครับ ก่อนนะครับ ก่อนที่ว่าจะเอาทุเรียนที่ตั้งอยู่เนี้ยมาตั้งอยู่บริเวณนี้นะครับ มาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะโอเค นะครับ ก็จะทำเป็น2หลุมนะ2หลุม นะครับ2หลุมคือเป็นคู่กันครับ ต้นหนึ่งตายก็ต้นหนึ่งยางอะไรเงี้ย <laughs> นะครับ ปาดเลยครับ วันนี้ก็ลำบากนิดหนึ่งไม่มีผู้ช่วย <laughs> แต่ก็อยากจะทำคลิปให้เพื่อนได้ดูเนาะ เผื่อว่าจะได้ไปเผยแผ่หรือเอาไปปลูกนะครับ เกษตรกรของเราก็จะได้รวยกันสักที <laughs> นะครับ รวยกันสักทีอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> โอเคเนาะก็พื้นที่ประเทศไทยเราเนี่ยก็ เหมาะที่จะการเพาะปลูกมากกว่าครับ สิ่งที่เรามีเป็นเรื่องของเฉพาะที่ปลูกในประเทศไทยได้ก็มีทุเรียนนะครับ ที่ปลูก ประเทศอื่นก็คงยากนะครับ เพราะว่าอากาศไม่อำนวยเนาะ ก็ถ้าเรามีจุดดีจุดนี้เราก็พยายามทำนะครับ ใช้หลักวิทยาศาสตร์แล้วอะไรต่างๆเข้ามา ช่วยนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ คือไม่อยากจะปิดบังข้อมูลนะครับ ว่าเราค้นคว้าอะไรเราค้นพบอะไรเราก็พยายามจะบอกเกษตรกรนะ นะครับ เราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทุกคนเป็นนักวิทยาศาสตร์หมดครับ เพราะว่าต้อง ถ้าเป็นเกษตรกรก็ต้องรู้จักการสังเกตการสมมติฐานหรืออะไรต่างๆลองผิดลองถูกเนี่ย อันนี้คือเป็นหลักของวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ทุกคนที่เป็นเกษตรกรเป็นนักวิทยาศาสตร์หมดเลย แต่ว่าทุกคนไม่รู้ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวผม จะปลูก ให้ดูนะครับ ให้ดูไอ้ที่ตัดไว้แล้วเนาะตัดไว้แล้ว ก็จะเอา ตั้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตั้งลงไปแล้วนะครับ ที่ปาดตะกี้นะครับ ตั้งลงไปแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมหลักของผมแล้วก็เขาซื้อมาเขาไม่มี หลักค้ำชูให้ <laughs> นะครับ ผมก็เลยเอาไม้ไผ่ มาทำเองนะครับ ก็ไม่อยากให้เขาไปโดนรากทุเรียนก็เลยเอาไว้ข้างนอกนะครับอันที่จริงใครก็สงสัยเอ๊ะแปลกๆใช่ไหม <laughs> ดูแปลกๆแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ก็คือวางไว้ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ สูงกว่าระดับพื้นเลยนะครับ สูงกว่ามากเลยนะครับ ดูฝ่ามือผมเลยครับ นะครับ สูงมากนะครับ คือผมจะวางไว้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคเนาะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็เอาต้นอื่นต้นที่สองลงนะครับ ต้นที่สองก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ ตัดก้นก่อนนะครับ ตัดก้นนะครับ ตัดก้นเขาก่อนนะครับ อย่าตัดหัวนะครับ ตัดก้นนะครับ <laughs> ตัดก้นนะครับ นะฮะแล้วก็ตัดก็ได้ครับ จะเห็นได้ว่ารากขดโผล่มาแล้วครับ เพราะว่าอายุของเขาตั้งเกือบ2 ปีครับ ความสูงประมาณ2 เมตรนะครับ ซื้อมา350ครับ นะฮะ จากจันทบุรีแล้วก็เราเอามาเนี่ย เราก็เอาทิ้งไว้ประมาณ เกือบเดือนนะครับ ให้เขาอยู่ตัวกับบรรยากาศแล้วก็เอามา ทำ ใส่ไตรโคโนมาไว้นะครับ แล้วก็เอาไว้ที่บ้าน เอาไว้ในเรือนเพาะชำก่อนที่ผมได้ถ่ายไว้ตอนนั้นนะครับ ตอนคลิปที่แล้วเนาะ นะครับ ก็จะเห็น ว่ารากขดเยอะเลยนะครับ นะครับ กิ่งลง ไม่เป็นไร นะครับ เรียบร้อยครับ นะครับ ก็เห็น ครับจะเห็นได้ว่ารากขดนะครับ มีรากขดแล้วก็ ใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้นะครับ ตัดเลยครับ เดี๋ยวเขางอกใหม่ครับ โอเคเนาะ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วรากขดไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเอาทุเรียนเนี่ยไปตั้งนะครับไปตั้งไว้ที่แบบนี้แหละครับแบบเนี้ยนะครับตั้งไว้หลุมนู้นนะฮะเพราะผมทำสองหลุมเนาะ โอเคผูก ครับผมก็เดี๋ยวต่อไปก็ขั้นตอนนะครับก็เอามาตั้งคู่แล้วเนาะ ขั้นตอนในการ เอาถุงออกนะครับถุงออกครับ ผมก็ไม่ได้เอาออกนะครับคือแค่กรีดนะครับแค่กรีด นะครับ กรีดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ เชือกฟางออกนะครับเชือกฟางออก ครับกรีดนะฮะ กรีดเหลือไว้นิดหนึ่งครับ นะครับผมก็จะเหลือไว้นะครับ เหลือไว้นะครับ นี่มันออกหมดแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรครับผม แล้วมากรีดด้านนี้นิดนึงนะครับ กรีดด้านนี้นะครับ กรีดถุงนะครับ นะครับ นะครับ โอเคนะครับกรีดแค่นี้นะครับ นะครับกรีดแค่นี้ แล้วก็ ถ้าต้นนี้นะรากไอ้มันแตกยอดแล้วนะครับนี่มันแตกแล้วนะแต่ยังไม่สามารถถอดถุงได้นะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็ผมก็จะเอาดินถมเลยนะดินถมไปเลยให้เขาแตกยอดหนึ่งครั้งแล้วค่อยดึงถุงดำออกนะครับ ออกให้เขาปรับตัวกับพื้นที่เราก่อนนะครับ ให้ระบบรากนะ ปรับตัวนี่ก็นี้ก็เช่นกันครับ ก็กรีดเลยนะ ครับ กรีดไว้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็กรีดแล้วก็เราก็จะดึงถุงออกตอนที่ รากเขา ยอดเขาแทงยอดแตกยอดครั้งแรกนะครับเราก็จะดึงถุงออกนะครับ แต่ตอนนี้เรา ทำให้บริเวณนี้ให้เป็น เหมือนกับ อะไรนะ กระถางหรือเข่งที่ผมได้ถ่ายคลิปไว้ตอนนั้นนะครับเราจะผสมแกลบนะครับผสมแกลบ บริเวณนี้นะครับเอาแกลบกระจายบริเวณนี้แล้วก็จะเอา ทำเป็นเหมือน จอมปลวกหรือ ทำเป็นเหมือนหลังเต่าอะครับทำขึ้นไปสโลปขึ้นไปนะครับ ก็เหมือนกับ ตรงโน้นนะฮะก็ทำแบบเดียวกันนะครับ แต่ตรงโน้นยังไม่ได้เอาไอ้ หญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งที่ตัดไว้เนี่ยคุมนะครับ เมื่อวานนี้ยังไม่เสร็จเนาะวันนี้มาปลูกเพิ่มอีกนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็เดี๋ยวผมลืมไปนะครับ ลืมบอกนะครับ ก็มีหลายอย่างเนาะ ก็คือไม้ค้ำนะครับ ไม้ค้ำเพื่อไม่ให้เวลาลมพัดเนี่ย จะไม่เอ็นนะครับ ก็เลยเอาไม้เนี่ยมาค้ำยันเอาไว้นะครับ ก็มัดเอาไว้กับต้นทุเรียนเนาะต้นทุเรียนนี่นะครับ มัดเอาไว้ นะครับ มัดเอาไว้เลยนะครับ แล้วก็ผมก็จะเสียบเข้าไปนะครับ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นการจัด ต้นทุเรียนให้ตรงด้วยนะครับ <laughs> นะครับ ควรจะเป็นไม้สดเนาะไม้สดเพราะไม้แห้งอาจจะขึ้นราได้เนาะ ครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ เหมือนกันครับ นะฮะ ก็จะมีไม้ค้ำยันเอาไว้นะฮะ ต่อเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการที่ว่าเราเอาแกลบนะครับเอาแกลบเนี่ย มา โรยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมได้สับดินไว้รอบๆแล้วนะฮะ นะครับโรยเลยนะครับโรย เลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก2 ต่อ 1ยิ่งดีนะครับ นะฮะก็โรยไปลักษณะนี้นะครับ ก็จะลำบากหน่อยก็ไม่มีผู้ช่วย <laughs> นะครับ ก็โรยไปเลยนะครับ นะครับ โรยรอบๆเลยนะครับ แล้วก็จะสับดิน นะครับ สับดินนะครับ แล้วก็จะเป็นการสับดินนะฮะก็ใช้จอบสับ นะฮะก็จะใช้จอบจับนะครับ สับไปเรื่อยๆนะครับ จนเข้ากันแล้วก็จะ ดึงเข้าหาต้นทุเรียนนะครับ โอเคนะครับ ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ผมเอาแกลบลงแล้วนะครับ ลงผสมดินเรียบร้อยแล้วก็เป็น2 ต่อ 1นะครับ ก็คือสับให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จะดึงนะครับ ดึงเข้ามากลบนะฮะกลบต้นทุเรียนนะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ก็จะกลบไปเรื่อยๆนะครับจนหมดนะครับ นี่ถือว่าชัดเจนแล้วเนาะ <laughs> นะครับ นะฮะ ก็จะกลบไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะเป็นหลังเต่าฮะ ครับ ครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ <laughs> ผมก็ทำเป็นโคนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับผมก็จะอยู่ในระดับอย่างเงี้ยครับผมนะครับจะไม่กบตรงนี้นะครับเพราะว่ารากเขาจะหายใจนะครับ รากเขาจะหายใจนะครับตรงนี้นะครับบริเวณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังไม่ตัดถุงให้เขาแตกยอดก่อนผมก็จะดึงถุงออกนะครับตรงเนี้ยนะครับ นี่ผมก็จะกลบเรียบร้อยเป็นหลังเต่าเรียบร้อยนะครับนะฮะ แล้วก็จะหาฟางมากลบก็เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ต่อระบบน้ำให้เขาทำร่มให้เขาทำร่มเหมือนนั่นนะครับผม นะฮะ ก็ ยังไม่เสร็จนะครับผมยังไม่เสร็จเท่าไหร่แต่ว่าก็บอกไปแล้วว่าต้องเอาฟางมากบหรือว่าเอาเศษหญ้าเศษอะไรมากบให้มันเรียบร้อยนะครับ เพื่อ รักษาความชื้นนะครับรักษาความชื้นไว้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นการเสร็จพิธีดูค่อนข้างจะยุ่งยากครับแต่ว่าถ้าเรา ทำสิ่งเริ่มต้นที่ให้มันถูกต้องนะครับแต่เริ่มแรก หรือ ทำพิธีพิถันแต่เริ่มแรกนะครับเตรียมให้มันเริ่มแรกก็ประสบความสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ ก็ มาถึงท้ายสุดแล้วนะครับท้ายสุดแล้วก็คงเข้าใจว่าวิธีปลูกทุเรียนเป็นยังไงนะครับคงไม่ยากนะครับคงไม่ยาก แต่ว่าเวลาดูแลทุเรียนเนี่ยค่อนข้างจะยากกว่านะ ค่อนข้างยากกว่าก็ ให้ชมนะครับให้ชมให้ดูนะครับ ก็นะฮะก็จะเป็นหลังเต่านะครับทีนี้ผมก็จะทำเป็นนะครับ ทำโคนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทำโคนไปเรื่อยๆนะครับแต่บางคนก็ว่าโอ้ขี้เกียจทำอย่างเดียวก็เอาแมคโครมา <laughs> ล้วงดินมาก็กองเป็นเหมือนจอมปลวกแล้วก็ปลูกไว้บนนั้นเลยก็จะไม่ต้องทำโคนลักษณะแบบนี้เรื่อยๆนะครับก็คือ เราต้องมาทำโคนถ้าเราไม่มีดินประกองไว้นะครับเหมือนที่มืออาชีพเขาทำนะ แต่เราก็มือสมัครเล่นนะครับมือสมัครเล่นเราก็ทำลักษณะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับค่อยเป็นค่อยไปก็เรื่อยๆนะครับก็ จะทำนะฮะ นี่ก็เป็นหลังเต่าเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่มีฟางมานะครับเดี๋ยวผมก็จะทำร่มให้ก็เหมือนกับ ที่ทำมาแล้วนะครับผมนี่ครับ นะฮะที่ทำเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เป็นดูเป็นก็จะมีระบบน้ำให้เรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็มีหญ้ามีอะไรคงเรียบร้อย แล้วก็เป็นทำเป็น ที่บังแดดนะครับ ผมบังตั้ง เปิดไว้แค่ด้านเดียว <laughs> ด้านทิศเหนือเพราะว่า ด้านทิศ รู้สึกว่าตะวันมันก็จะเหมือนกับว่ามันออกเฉียงเฉียงอ่ะผมก็ไม่รู้จะทำไง ผมก็เลยแบบว่าทำลักษณะอย่างนี้แหละ แล้วก็ประมาณสัก 2-3 เดือนให้แตกยอดครั้งหนึ่งผมก็เอาออกนะครับ นี่ก็ออกหมดแล้วนะฮะ ออกหมดแล้วก็ให้เขาสู้แดดไปนะครับ ให้เขามีภูมิคุ้มกันไป แต่นั้นเป็นทุเรียนเล็กนะฮะทุเรียนเล็กก็เลยค่อนข้างจะโตยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูทุเรียนใหญ่ว่าเขาจะมี วิวัฒนาการยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ก็ นะครับก็เริ่ม <laughs> พอลงมาอาทิตย์ที่แล้วก็เริ่มจะแตกยอดแล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่าเขาอั้นมานานแล้วเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลสุขภาพแล้วก็ มีเงินมีทองใช้เยอะๆเนาะ <laughs> มาทำเมื่อกี้ผมต้องอวยพรด้วยเนาะ <laughs> โอเคครับผมครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม